พบกับนายอิงนะคะ พบกับนายอิงนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเปิดตัวสายย่อเราไปดู เอ้ยสายเด้าเดี๋ยวเราไปดูคนแรกเลยค่ะ อันนี้นะคะ ชื่อเขตนะคะ channel ชื่อเขตสิริกัญญานะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ต่อไปนะคะชื่อฝนนะคะ ชื่อ channel นะคะสุดารัตน์ทันหาบุรุษภาษาไทยนะคะ นี่นะคะ คนนี้ชื่อปอนนะคะ ชื่อ channel P O Y นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ต่อไปคนนี้ชื่อแพรนะคะ คนนี้ไม่มี channel นะคะ คนนี้นะคะชื่อปิมนะคะ ไม่มี channel นะคะ ส่วนตัวเราชื่ออิงนะคะ ชื่อ channel Wasana Danthet ภาษาอังกฤษนะคะ
สายย่อดังจังอะ เราอยากรู้จังว่าสายย่อคืออะไร
When I say, you say, one, two, three, now say it. Jump, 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 jump. That means scoop from the top, let's go now.
ดูเพื่อนเต้นนะคะ อยู่กันเยอะเหมือนกันนะคะ ไม่อยากเต้นด้วย ตอนนี้เพื่อนเอวดีมากแต่เราเอว โอ้โหต่ำ
มีแบบตัว
เออเป็นไม่เห็น
เราอะเป็นคนเรียบร้อย เราไม่รู้จักหรอกสายย่ออะ จริงๆนะ เราไม่รู้จักจริงๆ
นี่ชื่อน้ำฝนนะคะเป็นนักเรียน
อ้าว
อะไรนะ
ไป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  เซฟอันนี้ไป
มามามาเข้าสู่ตัวหลัก
แพ้แพ้แพ้ไปจับกล้อง
ขอซื้อชแนลได้ซื้อเหรอ พวกนี้อ่ะ
ตากล้องโคตรฮาเลย
เป็นคนพูดน้อยเรียบร้อยน่ารักเรื่องเต้นน่ะไม่ต้องพูดถึง เต้นไม่เป็น แล้วก็จะไม่เต้นถ้าอยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่อะมากสุดก็แค่เนี้ยแหละ
ฟังเพลง
พี่พิมพ์มา
อย่ายุ่งกับเพื่อนเดี๋ยวเจอผู้ชายเดี๋ยวก็เปลี่ยนได้
สอนทำสลามวันเนี่ย มันจะมีอันนึง เอาไปเฮ็ดยัง
เธอเพลงฟังกี้แม่นอนนะไม่ให้ตายเดี๋ยวที่อ่ะ ในเฮียล่ะ แบบไม่หรอไป
โหไว้น้ำหลังวะ โอ้ย ไปน้ำไป กูบังวะเนี่ย
แม่เพลงไม่ล่ะสุด